มาดูบรรยากาศบ้านพักนะคะที่ เจ๊อ้วนแบบดูแลนะทุกคน เลิศมากแบบ เนี่ยเป็นบ้านนะคะทุกคนอยู่ที่ออสเตรเลีย ก็จะเป็น
ไว้
ระเบียง สุดยอดริมน้องริมน้ำคุณนะ
ไม่เป็นไรแม่พิมพ์อยู่
สวัสดีครับพี่
โอ้โ
สวัสดีครับสวัสดี
โหน่ง
ห
ครับ
ตามมาไหมคะ
โทรไม่รับเลย
ใช่ใช่ใช่
งานเขายุ่งเนี่ย
บรรยากาศคือดีมาก
ขอบใจครับ
ไม่เลย ใครคะใครคะมาไหมคะเจอกันอีกที
ไม่มาไม่มา
November นะคะพี่โหน่ง่
นี ทายมาฝากพี่น้อง
เจอกัน see you bye
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูแลลูกชายให้
ต่างประเทศนะครับของออสเตรเลีย แต่ก็ยังเป็นฝีมือคนนี้ครับ
ฝีมือใครเหรอ
แม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เครื่องปรุงมีอะไรบ้างเนี่ย
มีเกลือ มีเกลือมันไม่
อย่างเดียวเหรอ
ทุกคนมันมีอะไรโซยุเหรอ มีเกลือแล้วก็มี เป็นยังไงอะ
อร่อย
เอาดีๆ
ของพี่พระเอกวินเนอร์ทำตอนแรกอ่ะเป็นเนยๆหน่อย
เป็นเนยๆเอาดีๆใช่เพราะว่ามันเป็นเกลือไงเราใส่เกลือทุกคนถ้าบ้านเรามันจะมีซอสมีน้ำปลามี
อันนี้เค็มไปปลายแต่ไม่มาก กินกับซอสมะเขือเทศได้ แล้วไม่ได้
ผงชูรสอะไรไม่มีอะไรเลยมีแต่เกลือ
แล้วมีใจป่ะ
ใจมันมีแล้ว อร่อยไหม
อ่ะ
ใช่สันหลอกเลย
บรรยากาศนะฮะ
อ๋อดับเขาใช่ไหมดับมัน
มาอยู่งี้อยู่งี้มา
ทางนี้ค่ะโอ๊ย
ได้ยังไง
ยังไงเดียต้องย่อ
ต้องย่อครับโอเค
ก็ตรงนี้ไง
ได้ แป๊บนึงนะดึงแสงแป๊บนึง หนึ่งสองโอเคคูเตอร์ซ้ายหน่อย โอเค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 
แล้ววินเนอร์ก็เซลฟี่ก็ได้
ครับ โอ้โห คนหล่
นะครับเดินทางดีกว่าครับ
อมากเคาะประตูสดใสมากครับเช้านี้ สุดยอดครับ
เร็ว
โอเคครับโอ้ยหล่อมากทุกคน หล่อเกิน Morning ครับตอนนี้เวลา 8 โมงนะครับของที่ เมืองมิวจูรี่นะครับผม ออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ บ้านพักนะครับบริเวณชั้น 2 ของ ที่วินเนอร์ พักอาศัยอยู่นะครับ ฮัลโหลเจ๊ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ด้านนอก ไปเลยนะ นี่ตอนนี้เวลาตอน 8 โมงตรงนะครับของ เมืองมิวจูล่านะครับ ติดแม่น้ำเลยนะครับ เรือนะครับ สะพานสวยมาก ที่บ้านพักของเรานะครับ เป็นบ้านพักริม อันนี้เลยริมน้ำเลยครับ เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า40 ล้านนะ ที่เราอยู่ตรงนี้ โอเค ห้องนะครับประมาณนี้ โอเค